สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่าเกาะติดสถานการณ์น้ำภาคอีสานนะคะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันณภาพรต่อผล แล้วก็คุณพิเชษฐ์ศรีหวงศ์ค่ะ
เจอกันแน่นอนนะครับทุกวันกันเลยนะฮะเพราะเราเกาะติดสถานการณ์น้ำตรงนี้นะครับแล้วก็เจอหน้าค่าตากันได้นะครับทางทีวีดิจิตัลกดช่อง สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ทาง Facebook Fanpage ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะครับพี่กุ้งครับ
ค่ะ
สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับอีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ชมครับคือช่องทาง YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่า NBT สิบเอ็ด UBON ใน YouTube นะครับก็จะเจอพวกเราได้นะครับแล้วก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังให้พวกเราได้เช่นเดียวกันอีกหนึ่งช่องทางคือเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม ร่วมจัดรายการกับพวกเราได้เช่นเดียวกันนะครับพี่กุ้ง
ค่ะนะคะ ก็มีประเด็นเรื่องของสถานการณ์น้ำยังคงให้ติดตามกันอยู่นะคะ
อืม
ถึงแม้ว่าฝนจะเริ่มที่จะลดน้อยลงนะคะไม่มีพายุไม่มีมรสุมนะคะ
ครับ
แต่ว่านะคะก็
ฮะ
จะมีเรื่องของอุทกภัยที่ยังเป็นน้ำท่วมอยู่ในหลายพื้นที่เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาไล่เลียงให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมหน่อยนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับศูนย์อำนวยการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือกอนชส่วนหน้าจังหวัดอุบลราชธานีครับก็มีรายงานนะครับว่าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบพื้นที่ประสบน้ำท่วมนะครับตอนนี้อยู่ที่แปดจังหวัดแล้วนะฮะพี่กุ้ง
ค่ะ
นะครับผมโดยเฉพาะพื้นที่ของผู้ประสบภัยน้ำท่วมแปดจังหวัดนั้นนะครับแยกตามลำน้ำได้ดังนี้ฮะที่บริเวณลุ่มน้ำโมเอ่อลุ่มน้ำโขงนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือน้ำท่วมหนึ่งจังหวัดครับได้แก่จังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ที่สามอำเภอนะครับและก็ลุ่มแม่น้ำชีนะครับได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับอยู่ที่ห้าจังหวัดรวมอยู่ที่สามสิบห้าอำเภอได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่วมไปแล้วอยู่ที่สิบห้าอำเภอพร้อมทั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตอนนี้ท่วมไปแล้วนะฮะอยู่ที่สามอำเภอจังหวัดชัยภูมิครับท่วมไปแล้วตอนนี้อยู่ที่เก้าอำเภอยโสธรครับท่วมไปแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่ห้าอำเภอแล้วก็ขอนแก่นครับท่วมไปแล้วอยู่ที่สามอำเภอนั่นเองนะครับพร้อมทั้งลุ่มน้ำมูลนะครับก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้คือสองจังหวัดอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ห้าอำเภอนะฮะพี่กุ้งแล้วก็จังหวัดอำนาจเจริญอยู่ที่หนึ่งอำเภอนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นภาพรวมนะคะ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมนั่นเองในพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานนั่นเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อน นะคะเพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีอัปเดตสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมนะคะที่ร้อยเอ็ดถือว่าหลายพื้นที่เหมือนกันที่ได้รับผลกระทบและที่สำคัญตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางจังหวัดเองก็ไปติดตั้งเรื่องของสะพานเหล็กแล้วด้วยเพื่อที่จะให้ประชาชนได้สัญจรไปมาได้สะดวกนั่นเองจะเป็นยังไงอัปเดตในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ครับ
เตือนก่อน รู้ไว ปลอดภัยทุกเวลา ด้วยแอปพลิเคชัน ไทย Disaster Alert โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการแจ้งเตือนภัยพิบัติในพื้นที่แบบเรียลไทม์ เริ่มต้นการใช้งานง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอน หนึ่ง ใส่ข้อมูลส่วนตัว สอง เลือกพื้นที่ได้สูงสุดถึง สาม จังหวัด สาม เปิด location เพื่อเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง เพียงเท่านี้ แอปพลิเคชันจะแจ้งข้อความเตือนภัยบนหน้าจอสมาร์ทโฟน สามารถกดดูรายละเอียดของประกาศ หรือรายละเอียดแบบย้อนหลัง และยังกดเลือกจังหวัดบนแผนที่ประเทศไทย เพื่อดูการแจ้งเตือนจังหวัดอื่นๆ อย่าลืม โหลดติดมือถือไว้ ปลอดภัยทุกเวลานะคะ
ติดตามป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะคะซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเองก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมเช่นเดียวกันหลายอำเภอเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนตอนนี้ทราบมาว่าถนนเริ่มที่จะน้ำเริ่มที่จะท่วมแล้วซึ่งทางจังหวัดเองก็เร่งที่จะดำเนินการติดตั้งสะพานเหล็กให้กับพี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนรายละเอียดรายละเอียดอื่นๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาไปอัปเดตเรื่องนี้กันกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ว่าทรงพลใจกลิ่มตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพิเชษฐ์แล้วก็อ่าสวัสดีครับคุณนภาพรครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมที่พื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ
ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็จะมีลุ่มน้ำสำคัญสำคัญก็คือ ลุ่มน้ำชีกับลุ่มน้ำมูลนะครับ
ค่ะ
ในซึ่งเป็นลุ่มน้ำหลักนอกนั้นก็จะเป็นลุ่มลุ่มน้ำรองก็คือลุ่มน้ำยังลุ่มน้ำเสียวอะไรพวกนี้นะครับ ในปีนี้ ลุ่มน้ำมูลตัดทิ้งไปได้เลยว่าไม่มีปัญหานะครับก็จะมีปัญหาที่ ลุ่มน้ำชีเนี่ยแหละน้ำที่มา จากต้นน้ำชีนะครับโดยเฉพาะ ในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนลำปาว ในช่วง สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นในพื้นที่ของ จังหวัดร้อยเอ็ดในหลายอำเภอด้วยกัน นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ณณขณะนี้สถานการณ์เริ่มทรงตัวแล้ว ผมผมขอลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะ
ลำลำน้ำปาวเนี่ยปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเขาเต็มความจุอ่างอ่างเขามีความจุประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ในอ่างเนี่ยถึงเกิน สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรก็เท่ากับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นทางเขื่อนเนี่ยผู้บริหารจึงได้ระบาย น้ำออกจากเขื่อนในจำนวนที่เยอะขึ้นนะครับในช่วงที่ระบายสูงสุดเนี่ยระบายถึง วันละประมาณสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเมื่อช่วงของวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่ ยี่สิบเก้ากันยายนสี่ตุลาคม หลังจากนั้นก็ ลดการระบายลงนะครับจนถึงขนาดนี้เหลือระบายออกจากเขื่อน ลำปาวอยู่ที่น่าจะประมาณสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรก็ก็ลดลงนะครับแต่ยังมีน้ำอีกจำนวนหนึ่งซึ่งมาจากทางต้นน้ำก็คือจากทางจังหวัดชัยภูมิ จากทางเขื่อน อุบลรัตน์ของที่ขอนแก่นที่ ลงสู่แม่น้ำชี ก็มีปริมาณเยอะเช่นเดียวกันซึ่งทางเขื่อนอุบลรัตน์ผมก็ได้รับทราบข้อมูลว่ามีการระบายน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะในส่วนของเขื่อนเนี่ยเขาเขาได้ประสานกันแล้วก็จะสลับ การระบายเขาเรียกว่าจัดการจราจร น้ำนะครับลงสู่แม่น้ำชีเนี่ยขณะนี้ ส่วนของลำปาวเนี่ยลดลงก็จะไปเพิ่มในส่วนของเขื่อนอุบลรัตน์ที่จะระบายเพิ่มมากขึ้นก็บอกว่าจะระบายเพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันได จากวันละประมาณสิบล้านลูกบาศก์เมตรก็เพิ่มขึ้นวันละห้าล้านก็เป็นสิบห้าล้านเป็นยี่สิบล้านเป็นยี่สิบห้าล้านนะครับซึ่งณขณะนี้นี่จากอุบลรัตน์ก็ยังไม่ได้มีผลกระทบมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดแต่อย่างใดนะครับแต่เชื่อว่า มวลน้ำดังกล่าวเนี่ยในช่วงของ สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยก็ก็อาจจะมาถึงซึ่งจนถึงณขณะนั้นนะคาดว่าในส่วนของ น้ำน้ำจากลำปาวนั้นน่าจะเบาลงแล้วนะครับก็คิดว่า
ครับ
ระดับน้ำคงจะไม่เพิ่มขึ้น ในแม่น้ำชีคงจะไม่เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ
อืม
และขณะนี้ในพื้นที่จังหวัด ร้อยเอ็ดของเรานะครับ ก็ มี อำเภอที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำ
ครับ
ที่แม่น้ำชีที่ว่าขึ้นล้นตลิ่ง อยู่ด้วยกัน แปดอำเภอด้วยกันนะครับซึ่งในแต่ละอำเภอก็ได้มีการแจ้งเตือนราษฎรแล้วก็ประกาศพื้นที่เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติพื้นที่เขตให้ความช่วยเหลือไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
ก็นำเรียน ได้ได้รับทราบ
ครับแล้ว
ว่า
ครับ
สถานการณ์ณขณะนี้ถ้าหากว่า ในช่วงถัดจากนี้ไปเนี่ยถ้าไม่มีฝนตกลงมาเนี่ยผมคิดว่าจะเริ่มลดระดับลงอาจจะทรงตัวอีกสัก สี่ห้า วันแล้วก็จะเริ่มลดระดับลงอย่างช้าๆในที่สุดนะครับ
ครับ อ่าแล้วท่านผู้ว่าครับเอ่อในกรณีที่จังหวัดของเราได้รับผลกระทบน้ำท่วมเนี่ยทางหน่วยงานของจังหวัดเนี่ยมีได้เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะเลยครับจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเราบูรณาการกันทุกหน่วยงานนะครับในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่อำเภอที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างณขณะนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอจังหารที่บริเวณริม
ครับ
น้ำชีในจุดที่เป็นตำบลดงสิงห์ นะครับตำบลดงสิงห์ที่บ้านดินแดง ตรงจุดนี้เราได้นำเอา สิ่งของถุงยางชีพมาช่วยเหลือครัวเรือนซึ่งเขาได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมที่พักอาศัยนะครับซึ่งน้ำได้ไหลบ่าทะลุแนวกั้นน้ำเข้ามาเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาสองวันก่อนนะครับ ก็มีส่วนราชการต่างๆมาร่วมกันอย่างเช่นทางหน่วยงานทหารท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบเจ็ด มีหน่วยงานตำรวจมีหน่วยงานทางพลเรือนทุกๆหน่วยงานนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกแทบจะทุกส่วนมาร่วมกัน ที่ที่เนี่ย นะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภออำเภอจังหารท่านนายอำเภอก็มาท่านนายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์
ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านจิตอาสานะครับ กำลังพลของทางมณฑลทหารบกมากันครบเลยครับ มากันมากกว่าจำนวนราษฎรที่เดือดร้อนด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกัน รวมถึงเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นเรือท้องแบน ที่จะให้ความช่วยเหลือในการนำส่งพี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะไปติดต่อที่รับประทานอะไรต่างๆก็มีครบเรื่องของถุงยางชีพเรือนะครับเรื่องของเอ่อเสื้อชูชีพนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเราก็นำมาดูแลพี่น้องประชาชนอย่างครบถ้วนนะครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะในพื้นที่ของทุ่งเขาหลวงตอนนี้ทราบมาว่ามีถนนมีจุดที่ เป็นน้ำท่วมถึงแล้วก็ไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ล่าสุดเห็นว่ามีการติดตั้งสะพานเหล็กตรงนี้แล้วท่านผู้ว่าช่วยอัปเดตเรื่องของพื้นที่ให้ฟังหน่อยค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นเป็นถนนที่ เป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านนะครับเป็นเส้นทางเข้า หมู่บ้าน
ค่ะ
บ้านนางามนะครับที่ที่หมู่บ้านนางามซึ่ง ถนนขาดเนื่องจาก กระแสน้ำได้พัดเป็นระยะทางน่าจะประมาณสัก หกถึงแปด เมตรนะครับซึ่ง ทางพื้นที่เนี่ยท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านสสในพื้นที่ได้ประสานแจ้งมาแจ้งมาอย่างผมนะครับเราก็ได้
ครับ
ประสานต่อไปยังหน่วยงานทหารนะครับว่าถ้าสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการทำสะพาน ชั่วคราวนะครับให้ชาวบ้านได้สัญจรไปมาได้ ก็ก็จะเป็นการดีนะครับทางทหารก็รีบดำเนินการนำเอาสะพานนะครับเป็นสะพาน เหล็กที่ใช้ พาดในช่วงที่ถนนผ่านนะครับไปดำเนินการก็แล้วเสร็จเมื่อ เมื่อวันที่สิบเจ็ดนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ชาวบ้านก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ก็แจ้งไปบอกว่านี่เป็นสะพานชั่วคราวนะที่ทางทหารได้นำมาดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับ ก็ก็ส่วน การซ่อมแซมถนนตรงนั้นน่ะก็หลังจากที่ภัยผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จะเข้าไปดำเนินการสำรวจเพื่อที่จะ ซ่อมแซมต่อไปนะครับผมก็ได้แจ้งไปถ้ายังอำเภอบอกว่าถ้าหากว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขา ไม่มีงบประมาณในการดำเนินการเนี่ยก็ให้แจ้งทางอำเภอให้อำเภอเข้าไปดูแล ในเรื่องของงบประมาณนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกันถ้าหากอำเภอเนี่ยงบประมาณมันไม่เพียงพอต้องดูแลหลายจุดเนี่ยรีบประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือในระดับอำเภอแล้วก็แจ้งมายังจังหวัดเพื่อที่จังหวัดจะได้ ใช้เงินทดลองราชการเนี่ยเพื่อที่จะไปดูแล สิ่งสาธารณูปโภคต่างๆของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม
ครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าในกรณีถนนขาดแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆน่ะ อ่า หน่วยงานของรัฐของเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนที่จะช่วยแบบนี้ไหมฮะ
ก็มีครับก็มีความพร้อม ก็เราก็ได้กำชับไปนะในหน่วยงานต่างๆทุกหน่วยงาน
ครับ
นะครับเราเรามีทั้งในเรื่องของเอ่อการให้ความช่วยเหลือณ ณในขณะนี้เป็นขณะเกิดภัยนะครับก็ให้ความช่วยเหลือเอ่อถ้าหากในจุดไหนที่ เกิดภัยขึ้นมาอย่างเช่นถ้าหากมีจุดไหนที่เป็นพนังกั้นน้ำเกิด ชำรุดเสียหายน้ำไหลบ่าเข้าท่วมเนี่ยก็จะระดมกันไปนะครับทุกๆหน่วยงาน
ครับ
ทุกๆหน่วยงานไปด้วยกันนะครับแล้วก็ในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักซึ่งอยู่กับชาวบ้านอยู่แล้วทุกพื้นที่ผมสังเกตดูท่านผู้บริหารท้องถิ่นแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านไปอยู่ไปกินไป ดูแลทุกๆอย่างนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเดือดร้อนก็เข้าไปช่วยเต็มที่อย่างเช่นบางที่เนี่ยเขาเลี้ยงสัตว์ไว้นะเช่นโคกระบืออะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าน้ำมาอุทกภัยมาเนี่ยสัตว์ที่เลี้ยงถูกน้ำท่วมไอ้คอกปศุสัตว์เนี่ยไม่มีหญ้าเสบียงสัตว์ต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็ร้องขอมาก็ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆตั้งแต่ท้องถิ่นตั้งแต่ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับแล้วก็หน่วยงานส่วนกลางที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยรีบนำไปเอาไปให้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อคราวน้ำ ลำน้ำยำท่วม ในส่วนของอำเภอโพนทองแล้วก็อำเภอ เสลภูมิเนี่ยก็ร้องขอมาก็รีบนำไปช่วย กันเป็นจำนวนเยอะเลยครับหลายหลายหลายสิบตันที่นำไปช่วยก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้ นะครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะเฉพาะที่ร้อยเอ็ดเองตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงไหมคะในพื้นที่อื่นๆค่ะ
ก็ณขณะนี้นะหลังจากที่เราเข้าไปสำรวจเบื้องต้นแล้วเนี่ย มีสิบสองอำเภอที่ได้รับความเดือดร้อนมากบ้างน้อยบ้างนะครับ ก็มีแปดสิบสามตำบลที่ เป็นเขตที่เราประกาศเป็นเขตให้ความช่วยเหลือเขตประสบภัยพิบัติ มีจำนวน หกร้อย เจ็ดร้อย ประมาณหกร้อยเก้าสิบเก้าหมู่บ้านนะครับแล้วก็ ครัวเรือนก็ประมาณสัก เก้าพัน กว่าครัวเรือนที่เป็นจำนวนราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนนี่ก็ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ เราเราก็ คิดว่าไอ้ วงของความ รุนแรงของอุทกภัยครั้งนี้ก็คงจะอยู่ในวงนี้น่าจะไม่เพิ่มขยายต่อไปแล้วเพราะว่าดูจากสถานการณ์น้ำใน
ครับ
ลำน้ำชีณขณะนี้เริ่มทรงตัวแล้วนะครับ
อืม
เพิ่มขึ้นในปริมาณที่น้อยมากๆอย่างเช่นวันนี้
ครับ
ณจุดที่ผมยืนเนี่ย เพิ่มลดลงแล้วนะลดระดับลงประมาณสัก สองถึงห้า เซนติเมตร แล้วก็ในจุดถัดไปก็ทรงตัวแล้วจุดที่เป็นจุดวัดน้ำนะครับก็แสดงว่า ไอ้ความ อุทกภัยที่เกิดจากไอ้น้ำเอ่อขึ้นท่วมล้นตลิ่งของลุ่มแม่น้ำชีเนี่ยน่าจะสูงสุดเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่ายกเว้นนะยกเว้นว่าไม่ต้องไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมซึ่งผมคิดว่า
ครับ
ฝนน่าจะหมดแล้วเพราะว่าขณะนี้รู้สึกว่าความกดอากาศสูงเริ่มเข้ามาแล้วอากาศเริ่มเย็นลง
ครับ
แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดวันที่ผ่านมาไม่มีฝนตกในพื้นที่นะครับ
ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกลงมาซ้ำเติมอีกนะครับ
ก็เรียน ใช่ใช่ครับ
นะครับสุดครับผมท่านครับสุดท้ายนี้ท่านอยากฝากความห่วงใยไปถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับครับ ครับ ฝากไว้อย่างเดียวนะผมเตือนทุกครั้งที่ออกไปเยี่ยมเยียนราษฎรที่ประสบภัยก็คือก่อนที่ จะไปคิดถึงเรื่องของข้าวของเสียหายต่างๆเนี่ยให้ดูแลบุตรหลานของตัวเองให้ดูแลคนในครอบครัวของตัวเองให้ให้ดีอย่างเช่นในในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากกรณีเกิด อุทกภัยเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่
ครับ
ไปหาปลานะครับแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นลมแล้วก็จมน้ำไปสองสองท่านด้วยกัน ที่อำเภอเสลภูมิแล้วก็อำเภอโพนทองนะครับก็ไม่อยากจะให้เกิดความสูญเสียในชีวิตนะครับเรื่องทรัพย์สินเสียหาย ก็เป็นยังเป็นรองเรื่องของชีวิตนะครับก็ให้ดูแลลูกหลาน ให้ดีอย่าให้ไปเล่นน้ำกันตามลำพังนะครับดูแลกันและกันในครอบครัวให้เกิดความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งส่วนเรื่องของทรัพย์สินต่างๆเนี่ยก็เป็นอันดับต่อไปนะครับที่เราจะต้องช่วยกันเก็บของขึ้นที่สูงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ดูแลกัน ส่วนอื่นๆเนี่ย ทางราชการก็จะดูแลช่วยกันนะครับในการที่จะบรรเทาเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็นำเรียนว่าการบรรเทาการเยียวยาเนี่ย อาจจะไม่ไม่ได้เต็มตามจำนวนที่เราเสียหายแต่ก็
ครับ
เราก็จะพยายามดูแลให้ทั่วถึงให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดทุกประการนะครับ
นะฮะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณรายละเอียดสำหรับท่านผู้ว่าในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านผู้ว่าทรงพลใจกริ่มนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่มาอัปเดตสถานการณ์เรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดกับเราด้วยในวันนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งในหลาย ๆ พื้นที่ท่านผู้ว่าเองก็บอกนะคะ
อืม
บอกว่า เป็นห่วงโดยเฉพาะผู้สูงอายุเวลาออกไปหาปลานะคะก็ต้องระมัดระวังดูแลคนในครอบครัวด้วย
ครับ อืม
และที่สำคัญในพื้นที่ไหนถ้าหากว่าได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วม อยากจะขอความช่วยเหลือก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้นำชุมชนเป็นอันดับต้นๆก่อนเพื่อที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่มาช่วยเหลือนะคะ
ครับ อืม ครับนั่นก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำท่วมในจังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะวันนี้เราอัปเดตกันหน่อยว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมไหมและที่สำคัญอากาศหนาวนะคะหลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมากันแล้วมาอัปเดตเรื่องของลักษณะอากาศวันนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งประเทศไทยก็พบกับความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะคะยังคงปกคลุมภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ร่องมรสุมกำลังปานกลางนะคะพาดผ่านภาคใต้ตอนบนอ่าวไทยแล้วก็ภาคตะวันออกเข้าสู่พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
ครับ
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ จังหวัดเหล่านี้ก็นะคะอาจจะมีฝนบ้างประมาณ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แม้ว่าสภาพอากาศในวันนี้จะมีพายุดีเปรสชันที่มีความเคลื่อนตัวนะคะไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่อนไปทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะทวีความรุนแรงขึ้นอีก ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการออกประกาศเรื่องพายุดีเปรสชันนะคะ ฉบับที่สี่ ว่าพายุนี้นะคะจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการออกประกาศเรื่องของพายุดีเปรสชันด้วยนะคะ เป็นฉบับที่สี่แล้ว แต่พายุนี้นะคะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมก็นะคะอาจจะไม่มีผลกระทบ แต่ก็ควรที่จะระมัดระวังเรื่องของนะคะสภาพอากาศไว้ด้วย
ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกแป๊บนึงก่อนนะครับพี่กุ้งครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามสถานการณ์น้ำต่อฮะ
อยากเป็นหมอค่ะ อยากเป็นคนตำรวจครับ หนูอยากเป็นหมอฟันค่ะ
ป้องปากอยากเล่านะครับกลับมาติดตามติดตามสถานการณ์น้ำกันต่อนะฮะโดยเฉพาะที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเขาก็มีการคาดการณ์นะครับว่าพื้นที่เกษตรได้รับความเสียหายจากภัยน้ำท่วมเบื้องต้นตอนนี้อยู่ที่โอ้โห
ค่ะ
เก้าหมื่น กว่าไร่กันเลยทีเดียวนะครับพี่กุ้งครับ
ค่ะ
โดยเป็นวงเงินในการช่วยเหลือณตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอย่างที่โอได้บอกไปนะครับได้รับความเสียหายแล้วก็จะมีการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรในครั้งนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยกับอีกยี่สิบแปดล้านบาทกันเลยทีเดียวครับนะฮะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีครับก็มีรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบแปด หรือวันนี้นะฮะระดับแม่น้ำมูลนะครับผมที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับได้ลดลงนะครับจากเมื่อวานอยู่ที่ เจ็ด เซนติเมตรนะครับอยู่ณตอนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง กับอีก เจ็ดสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางหรือ เจ็ด เมตรกับอีก เจ็ดสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับซึ่งระดับน้ำยังคงสูงกว่าตลิ่ง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ทำให้จังหวัดอุบลราชธานีครับได้รับผลกระทบจากอุทกภัยณตอนนี้อยู่ที่ สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบหก ตำบล และก็ สิ ร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน และก็มีครัวเรือนนะครับผมได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย กับอีก ยี่สิบสาม ครัวเรือนนะครับโดยทางจังหวัดนะฮะได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตให้การช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยไปแล้วจำนวน เก้า อำเภอครับทางด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ได้มีรายงานความเสียหายเบื้องต้นเกี่ยวกับอุทกภัยในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้วยนะฮะคาดว่าจะมีพื้นที่ได้รับความเสียหายณตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น กับอีก สองพัน ไร่แบ่งเป็นนาข้าวนะครับอยู่ที่ประมาณหกขออภัยครับ แปดหมื่นหกพัน ไร่นะครับแล้วก็พืชไร่แล้วก็พืชผักนะครับอยู่ที่อีก หกพัน ไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับและอื่นๆประมาณ หนึ่งร้อย กับอีก สิบห้า ไร่วงเงินให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นณตอนนี้โอ้โหเยอะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย กับอีก ยี่สิบแปด ล้านบาทโดยประมาณการตามหลักเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือนั่นเองครับ
ค่ะนะคะก็จะมีเรื่องของการเยียวยาเข้าไปช่วยด้วยนะคะหลังจากที่น้ำเริ่มที่จะลดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการสานพลังกันหน่อยที่อุบลราชธานีนะคะทางสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองนะคะได้มีการรวมพลังกันนะคะกับหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะคะรวมน้ำใจมอบถุงยังชีพเวชภัณฑ์และก็ยาสามัญประจำบ้านให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมกันด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้จัดอยู่ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยทางสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองร่วมกับหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการนำถุงยังชีพพร้อมทั้งสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยซึ่งก็มีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีไปพร้อมกับทางพันเอกหญิงพรชนกบุญธรรมเจริญนะคะประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สองพลตรีอัครพลมูลประดับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีคณะสมาคมแม่บ้านทบสาขาทพสองมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองกรมทหารราบที่หกกรรมการสมาชิกหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วาย อี ซี จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่อาศัยอยู่นะคะจำนวน
ครับ
ห้าร้อย ชุดพร้อมกับเวชภัณฑ์และก็ยาสามัญประจำบ้านนะคะไปมอบให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนั่นเองค่ะโดยสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอวารินชำราบตอนนี้มีพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะติดกับแม่น้ำมูลเป็นที่รับน้ำจากจังหวัดยโสธรจังหวัดศรีสะเกษปัจจุบันก็ยังคงมีปริมาณที่ สูงอยู่นะคะ เอ่อล้นริมสองฝั่งแม่น้ำมูล เป็นผลให้มีปริมาณน้ำที่สูงตามไปด้วย ก็ส่งผลให้ชุมชนนะคะ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำมูล ประสบกับปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ครับ
มีน้ำท่วมเป็นวงกว้างถึง สิบ ชุมชน จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครอบครัวนะคะ ต้องอพยพมาอยู่ที่สูง แล้วก็มีประชาชนนะคะ ได้รับผลกระทบนะคะ ตอนนี้เดือดร้อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีก สองร้อย ครัวเรือน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกตินั่นเองนะคะก็
นั่นก็คือการช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐนั่นเองนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาบูรณาการช่วยกันนะครับพี่กุ้งครับเอาเป็นว่าหมดเวลาแล้วนะครับของรายการป้องปากอยากเล่าเกาะติดสถานการณ์น้ำภาคอีสานเจอกันกับพวกเราได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงข่าวภาคเที่ยงนะคะ วันนี้วันพุธที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก